สวัสดีครับ ช่องปันปันพาเพลินนะ วันนี้ปันปันมาเที่ยวบ้านตาบ้านยาย น้องปันปันก็เจออะไร ไปดูซิ
พ่อ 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 เด็ดดอกนี้ให้หน่อย อยากถึงตรงปลายเลย
ปลายเลยเหรอ นี่ดอกหญ้าไง
ดอกหญ้าปัน
ว้าว
ก็ได้มาแล้วสองอันค่ะ
มันไม่อันยาวอ่ะ
เอายาวๆ วะ ไปดูอนุช ไปดูอนุช ว้าว เดินออกไปแล้วก็จะเจอภูเขานะ ปันปันดูสิ อันนี้หมาของบ้านคุณยาย คุณตาคุณยาย นี่ชื่อสีทอง
ต้นปีบ
ไหนแม่
ต้นปีบ
นี่ต้นปีบ วันนี้ต้นยังน้อยอยู่ คือต้นใหญ่อยู่ข้างบ้าน โอ้ ปันดูน้อยหน่าดิ
น้อยหน่าบ้านยายเยอะ
โอ้ เยอะมาก ดูสิ น้องๆ เห็นไหม น้องๆ อ่ะ น้องๆ เห็นไหมครับ เต็มเลย แต่น้อยหน่าออกทำตามธรรมชาตินะฮะ ปีหนึ่งออกครั้งหนึ่ง แม่เขาเจออะไร อุ้ย แก่แล้ว เสร็จเรา แก่แล้ว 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 นี่ไง
ได้หนึ่งลูก
แตกแล้ว สุกแล้วด้วย สุกคาต้น
ให้ปันปัน
ว้าว
หนูยังไม่เจอเลย
นี่ไงแม่ให้
เนี่ย โอ้ สุกเลยเนี่ย ดูสิเนี่ย ดูนะ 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 เนี่ย นุ่มเลย โอ้โห คาต้น
น้อยหน่าปลอดยาค่ะ ไร้สารเคมี พ่อลองดูให้ลูกหน่อย
ต้นไหน ต้นไหน
ตกเลยแล้วด้วย
เอาวะ
ลองดู ลองดูว่าจะขึ้นมาแล้ว
ไปดูภูเขา
ได้แล้วค่ะหนึ่งลูก
ได้สองอัน ต้น สวยด้วย
สวยมาก โอ้ ต้นนี้เต็มเลย โอ้ น้องๆ ดูสิ เต็มเลย เป็นน้อยหน่าออกตามธรรมชาติ คุณยายเขาปลูกไว้ วายสีทองมา สีทองทำไมหนังกลับอ่ะ
แก่แล้วเนี่ย
แค่เหรอ
แก่แล้ว
แต่ล่าเริงนะ บรรยากาศดี
ดอกผกากองยังไม่ต้องซื้อเลย
เนี่ยนะ
เห็นขายตามร้านต้นไม้ด้วยนะ ช่อนี้สีสวย
แต่ดอกเขาเหม็นนะ
ใช่แต่สีสวยนี่ไง
ดอกค่อนข้างกลิ่นแรง
อันนี้สวย
แม่แต่ว่าเก็บไม่ได้นะแม่เพราะมันมีพิษนะ
เอาไปต่อ
ป่า เราประจนภัย
นู่นมีซอยบ้านคนอื่น โอ๊ยสะดุด
โอ้สวยจังเลย ดูสิ น้องๆดู คือออกมาจาก โอ้ไหน โอ้โห
เขา คันหอก
ชื่ออะไรนะแม่
เขาคันหอก
เขาคันหอก
คนก็จะเก็บหน่อไม้เก็บ
นี่สวยมากเลยอ่ะ
ต้นโตเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูป่ะ
ใช่มันเหมือนกับ
เหลี่ยมป้า
เอาลูกรังมาดั้มถมๆดูสิน้องๆเดินออกมาจากตรงป่า น้อยนาออกมาก็จะมาเจอทุ่งอันนี้จะเป็นอ้อยนะ นี่เป็นหลังบ้านของ คุณตาคุณยายน้องมันปั่น สวยมาก วิวสวยมากๆเลยแม่
อันนี้เป็นไร่คนอื่นหมดเลย มา
ไปแล้วก็เดินทางกลับ ทางประจนภัย ไปกินหมูกระทะ
แล้ว
Let's go
คุณยายนะแบงค์ แม่แยมเตรียมหมูกระทะไว้ให้เรา
แม่รู้เปล่าถ้าอยู่ที่รกๆกับปิงจะอยู่
ปิงตัวยังไง
ตัวคล้ายเหมือน ขี้คน
<laughs>
ขี้อุ้มจิ
เคยเห็นเหรอ ปันปันแม่เขาเจอ น้อยนาอีกหนึ่งผล
ได้เปล่าไม่ได้เอาไปนะเอาไว้ให้แกไป
ยังอ่ะ
อย่างแต่แมงวันทองตอม
แต่ก็อีกสักประมาณ 2-3 วันน่าจะได้นะ
จ้า
คนนี้ก็ลูกเต็มเลย ลูกเยอะมากดูสิ
ต้นนั้นมี
เรากลับกันแล้วกลับไปกินข้าววันนี้เราจะมาค้าง บ้านยาย2 คืน 3 วัน
มะระมันห้อยอยู่บน
เฮ้ย
อันนี้อะไร
มะม่วงแห้ง อันนี้พันธุ์ใหม่
แต่ไม่หลุดออกจากกิ่งเลยนะ
ทำไมเป็นมะม่วงแห้งอ่ะ
กินได้ อย่าเรียกอย่าเรียก
แต่ฟังทีอย่าเรียกว่าอะไร
อย่าเรียกว่าอะไรมาอยู่ตรงนี้
หมูกระทะแล้ว
มาเร็ว
ต้องพาเข้าไปเฮ้ย ว่าจะ เขาวิ่ง
นี่เขาเล่นหรือว่ายังไงเนี่ย
เล่นกัน
เล่น เอาไม้มาให้พ่อทำไมนะแม่ แม่อันนี้ดอกสวยจัง
อันนี้น่าจะดอกงานบุรี
เอ้ยอันนี้หนูเคยเก็บไม่มีผี
ดูสิ
ดอกงานบุรี
ใช่เหรอ พ่อไม่รู้จักนะ
รู้จัก
ปานบุรี
มัน
ป่ะ
นี่ต้นอะไรคะ
ทับทิม ออกดอกเยอะนะ ติดลูกเหมือนกันนะ แต่เหมือนกับน่าจะมีตัวมาไถเปลือกอะ เนี่ย โอ้ลูกแค่นี้แตกแล้ว ป่ะปั่นป่ะ
ไม่
ปันได้กินหมูกระทะแล้วเนี่ย
เฮ้ย กินหมูกระทะไอพ่อดูหมาให้แล้วเขาไม่มาแล้วไป
มาไหน
ไปดิ ทำไม ไม่เอาแล้ววะดิ เดินตามพ่อมา อย่าเดินหนี รถมารถมา จะไปไหน ไปตามแม่ไป เหลือแค่เดียว จริงปะ
แม่ดอกร่วงอ่ะ
พรุ่งนี้ค่อยมาเดินใหม่
ที่นั่นที่ดอกนี้ดอกร่วง เขาเจอดอก
ไป bye bye เพื่อนๆยังแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
หมูกระทะก่อน
ปันปานปันปาน bye bye เพื่อนยัง
แม่ไปหลังบ้าน
บ๊ายบายเพื่อนยัง
bye bye ก่อน bye bye แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
แม่มันจะกัดไหมอ่ะ
อันนี้แต้มแต้มชื่อแต้ม ป่ะ